มายิงให้
เสียงรถ W
มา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 
มาแล้ว3 2 1มาแล้ว โอ้ชนกูครับ เออไหนยิงแม่งให้หมดเลยสัตว์ อยู่หลังรถ เออ เออ
แปงไปดึงโจ้แปงไปดึงโจ้แปงอยู่ใกล้โจ้
เออ
ได้ ห้ามยิงห้ามยิง หมดยัง
ยังอยู่ข้างรถข้างรถ
หลังรถ เคลียร์
เออ
ไป
ดีมากไอ้สองลูด
ดู
It's time to loot แดกเมดคิดแม่งเลยสัตว์
M16 มีกระสุนเหลือง30
คูณสี่
ตรงนี้ไม่คิดสาม
เอาคูณสี่ห้ามใช้